สวัสดีครับ วันนี้เคล็ดลับมอไซค์จะมา รีวิว การแก้ปัญหา รถขี่มาดีๆ จอดปั๊บ พอจะสตาร์ทอีก ไม่ติดครับ แบตเตอรี่หมดครับ ปัญหา บางอย่างครับผมแบตเตอรี่ยังไม่เสื่อมครับ ปัญหาก็คือ ไฟเบรกค้างครับ ไฟแบตเตอรี่ค้างไฟเบรกค้างครับ เปิดสวิตช์กุญแจ กดครับ กดแล้วบางทีมันก็ค้างครับ ปล่อยแล้วยังค้างครับนะครับ นี่ปล่อยแล้วนะครับ ค้าง คราวนี้เราก็มาแก้ปัญหาง่ายๆครับ สามารถที่จะ บุคคลทั่วไปหรือว่าเจ้าของรถสามารถที่จะเช็คด้วยตัวเองได้ครับผม ว่าแก้ปัญหายังไงครับจะแก้ปัญหาง่ายด้วยการนี่ครับ เป็นดิสเบรกครับ ตัวนี้เป็นดิสเบรกหน้าที่มันค้างครับ ตัดสายน้ำมันมาประมาณ1 นิ้วหรือว่า 0.8 ครับ ไม่ถึงนิ้วก็ได้ครับ สั้นกว่านิ้วหนึ่งแล้วก็มา ซ่อมตรงนี้ครับ นี่ครับ ขามือดิสเบรกนะครับ มันกดไม่สุดครับ กดตัวสต็อปเบรกนะครับ ตัวสต็อปเบรกนี่ไม่สุด มันก็จะทำให้มันค้างครับ แล้วก็จัดการ ยัด ง่ายๆครับ ใส่แค่สายน้ำมันเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็มันก็จะกดสุดครับนี่ครับ นี่คือการแก้ปัญหาแบบง่ายๆครับ สมมุติว่าเราไม่มีตัวสต็อปเบรกตัวใหม่ หรือว่าน็อตตัวนี้ครับ น็อตขันสต็อปเบรกตัวนี้มันฝืดครับ ขันไม่ออกครับ บางทีอาจจะขาดได้ครับ ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ครับ ผมตอนแรกผมก็ว่าจะเปลี่ยนสต็อปเบรกนี่นะครับ มันไม่ออกครับ ขันแล้วไม่ออกครับ ถ้าฝืนไปมันน็อตมันตัวเล็กนิดเดียวครับ อาจจะขาดได้ครับ คราวนี้มาดูครับ นะครับกำแล้วก็ปล่อยกำแล้วก็ปล่อยครับ มันก็จะไม่ค้างครับ นี่ครับ ปล่อยครับแน่ครับ ปล่อยก็เงียบครับ คราวนี้ก็จะแก้ปัญหาเรื่องแบตเตอรี่หมด แบตเตอรี่หมดง่ายหรือว่าแบตเตอรี่เสื่อมง่ายครับ เพราะว่าถ้าเบรกไฟเบรกมันค้างเนี่ย แบตเตอรี่ก็จะเสื่อมเร็วครับซื้อจะซื้อสมัยไม่นานเดี๋ยวก็เสื่อมครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ ใช้งานได้อีกยาวครับผม นี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ นำมาฝาก FC ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วก็ ถูกใจก็ดีมีประโยชน์ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปว่าจะมีสาระหรือว่าเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากอีกครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ